ห้าหมื่นที่เธอส่งทุกเดือน ไม่เคยเติมเต็มคำว่าพอของครอบครัวได้เลย ก้อย หญิงสาววัยยี่สิบปลายๆจากหมู่บ้านเล็กๆในชนบท บ้านของเธอเป็นเพียงเพิงไม้เก่าๆ ที่มีหลังคาสังกะสีคอยกันแดดกันฝน แต่ก็กันได้ไม่หมด ทุกหน้าฝน ก้อยกับน้องชายต้องช่วยกันวางกะละมังเรียงกัน ราวกับกำลังเล่นเกม แต่ความจริงแล้ว มันคือเกมที่ไม่มีใครอยากเล่น พ่อกับแม่เป็นชาวนา มีที่ดินไม่กี่ไร่ ปลูกข้าวได้ปีละครั้ง พอให้มีข้าวกินไปวันๆ แต่ชีวิตไม่ได้มีแค่อิ่มท้อง ก้อยมีน้องชายสองคน คนโตกำลังเรียนม.ปลาย คนเล็กเพิ่งเข้าม.ต้น ค่าเทอม ค่าชุดนักเรียน ค่าเดินทาง ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นทุกวัน เป็นภาระที่พ่อแม่ต้องแบกรับ จนต้องไปกู้หนี้ยืมสินจากคนในหมู่บ้าน ชีวิตของก้อยวนเวียนอยู่กับคำว่าหนี้มาตั้งแต่จำความได้ ก้อยเคยมีความฝัน อยากเรียนสูงๆ จบมาจะได้มีงานดีๆใกล้บ้าน จะได้ดูแลพ่อแม่และน้องๆ แต่ความจริงมันโหดร้ายกว่านั้น ในวันที่ค่าเทอมแพงเกินกว่าที่พ่อแม่จะหามาให้ได้ ก้อยต้องหยุดเรียนกลางคัน ความฝันของเธอ จึงถูกเก็บไว้ในลิ้นชักที่ไม่มีวันเปิด จนวันหนึ่ง เพื่อนบ้านที่เคยไปทำงานต่างแดนกลับมา เล่าถึงเงินเดือนที่สูงลิ่ว ค่าแรงที่มากกว่าบ้านเราหลายเท่าตัว หัวใจของก้อยสั่นสะท้าน ถ้าไปจริง เธอจะหาเงินได้เดือนละเป็นแสน มากพอที่จะส่งน้องเรียน ปลดหนี้ให้พ่อแม่ และซ่อมบ้านให้แข็งแรง ก้อยคิดอยู่หลายคืน นอนไม่หลับ ไม่รู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะพาชีวิตเธอไปทางไหน แต่ทางเลือกที่เธอมีมันน้อยเกินไป ในที่สุด เธอจึงตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ไปเป็นแรงงานต่างแดน แม้จะรู้ว่าต้องเจอกับความลำบาก แต่เธอก็พร้อมที่จะแลก เธอไปกู้เงินจากญาติ เพื่อเป็นค่าเดินทางและค่านายหน้า เป็นการสร้างหนี้ก้อนใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม แต่ก้อยคิดเพียงว่า อีกไม่นานก็หาคืนได้ พ่อกับแม่ก็ไม่ได้คัดค้าน พวกท่านมองไปที่อนาคตที่สดใสที่กำลังจะมาถึง โดยหารู้ไม่ว่า ความสบายที่กำลังจะมา มันแลกมาด้วยความทรมานของลูกสาว วันแรกที่ไปถึง ก้อยรู้สึกเหมือนคนหลงทางในโลกกว้าง รอบตัวมีแต่คนที่ไม่รู้จัก ภาษาที่ฟังไม่เข้าใจ เธอได้แต่มองไปรอบๆด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ชีวิตในต่างแดนมันไม่ได้สวยงามเหมือนที่ใครๆฝัน ทุกเช้า ก้อยต้องตื่นตั้งแต่ตีห้า รีบกินข้าวเช้าด้วยขนมปังแข็งๆ จากนั้นไปยืนประจำสายการผลิตเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงเต็ม มือที่เคยจับจอบ วันนี้ต้องจับเหล็กและเครื่องจักร จนด้านและมีรอยแผล บางวันต้องทำโอทีถึงเที่ยงคืน ขากลับห้อง ขาลาก ตาพร่ามัว แต่เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะบ่น ห้องพักคืออพาร์ตเมนต์เล็กๆ ที่แชร์กันสี่คน แคบจนแทบไม่มีที่วางข้าวของ ทุกคืน ก้อยนอนมองเพดานที่มีคราบน้ำรั่ว คิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัว น้ำตาไหลลงมาโดยไม่มีใครรู้ อาหารการกินเธอประหยัดที่สุด ข้าวเช้ากินขนมปัง กลางวันกินบะหมี่สำเร็จรูป เย็นกินข้าวสวยกับผักต้ม เธอบอกตัวเองเสมอว่า อดทนอีกหน่อย เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านพร้อมเงินก้อน ก้อยยังคงทำงานหนักเหมือนทุกวัน ทุกสิ้นเดือน เงินจำนวน ห้าหมื่น บาทจะถูกโอนกลับบ้านอย่างสม่ำเสมอ เธอไม่เคยโทรศัพท์ไปถามไถ่ ไม่เคยตั้งคำถามว่าเงินเหล่านั้นถูกใช้ไปอย่างไร เพราะในใจเธอเชื่อมั่นว่าพ่อกับแม่จะรู้จักจัดการ จะเก็บมันไว้เพื่ออนาคตของครอบครัว เธอจินตนาการว่าเงินที่เธอส่งมาจะค่อยๆกลายเป็นทุนก้อนใหญ่ เก็บไว้ปลดหนี้สินที่เคยค้างคา เก็บไว้เป็นค่าเล่าเรียนให้น้องได้จบสูงๆ หรือแม้แต่ต่อเติมบ้านหลังเก่าให้แข็งแรงขึ้นอีกนิด เพื่อเป็นที่พักพิงที่อบอุ่นเมื่อเธอกลับไป แต่ในความจริง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เธอแลกมาด้วยความทรมาน กลับละลายหายไป ไม่ใช่เพราะความจำเป็น แต่เพราะความอยากได้ และความภูมิใจจอมปลอม พ่อตัดสินใจซื้อรถมอเตอร์ไซคันใหม่เอี่ยมให้น้องชายคนโต เหตุผลเดียว เพียงเพราะไม่อยากให้น้อยหน้าลูกบ้านอื่นที่ขี่รถดีกว่า แม้ลูกชายจะยังขับไม่คล่องและอันตรายแค่ไหน แต่ภาพของเขาที่ได้ขี่รถใหม่ ก็ทำให้พ่อรู้สึกมีหน้าในสายตาคนทั้งหมู่บ้าน แม่เดินเข้าร้านมือถือ ไม่ลังเลที่จะเลือกเครื่องรุ่นล่าสุดให้น้องชายทั้งสองคน ราคาเครื่องละเกือบสามหมื่น แม่ไม่ได้คิดถึงค่าเทอม ค่าอาหาร หรือค่าใช้จ่ายในอนาคตเลย สิ่งที่แม่คิดคือ เวลาลูกถือมือถือใหม่ไปโรงเรียน คนอื่นจะมองว่าลูกบ้านนี้ไม่แพ้ใคร ไม่ต้องอายเพื่อน และเมื่อเพื่อนบ้านเริ่มคุยเรื่องรถกระบะคันใหญ่ พ่อก็ไม่ยอมแพ้ ทั้งที่รถเก่ายังใช้งานได้ดี แต่พ่อกลับไปดาวน์รถใหม่ เพียงเพื่อให้ตัวเองขับไปไร่นาแล้วรู้สึกเท่ ไม่ด้อยกว่าคนอื่น ไม่หยุดแค่นั้น เมื่อญาติมาขอยืมเงิน พ่อกับแม่ก็ใจอ่อนทันที เชื่อคำพูดที่ว่า ยืมเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเอามาคืน แต่ในความเป็นจริง ไม่มีใครเอากลับมาคืนแม้แต่บาทเดียว ความโลภและหน้าตาทำให้พวกท่านไม่เห็นค่าของความเสียสละ ก้อยไม่เคยรู้เลยว่า เงินที่เธอแลกมาด้วยเลือดและหยาดเหงื่อกำลังถูกใช้ไปกับสิ่งที่ไม่ได้สร้างความมั่นคงให้ครอบครัวเลย เธอยังคงนั่งทำงานต่อไป ยังฝันถึงวันที่จะกลับบ้าน พร้อมเงินก้อนใหญ่ และครอบครัวที่ยิ้มอย่างอบอุ่น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ พ่อแม่กำลังใช้เงินเหล่านั้น ซื้อภาพลวงตาให้กับสังคม ภาพลวงตาที่สวยงาม ซึ่งกำลังแลกมาด้วยความทุกข์ทรมาน ความโดดเดี่ยว และความเหนื่อยล้าของลูกสาว และในทุกคำพูด ทุกรอยยิ้มแห่งความภูมิใจของคนในครอบครัว กลับกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้ก้อย ยิ่งทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ เพื่อหวังว่าสักวัน ครอบครัวของเธอ จะมีอนาคตที่มั่นคงจริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่ ความสุขจอมปลอม
ก้อยกัดฟันทนทำงานโตอีกหลายปี เก็บเงินก้อนเล็กๆ ไว้เป็นของตัวเอง แต่ส่วนใหญ่ก็ยังส่งกลับบ้านเหมือนเดิม เพราะเธอยังมีความหวังเล็กๆ ว่าสักวันครอบครัวจะเข้าใจและตั้งตัวได้ จนวันหนึ่ง เธอตัดสินใจกลับบ้าน ด้วยเงินเก็บในบัญชีที่คิดว่ามากพอแล้ว ภาพในหัวของเธอคือ บ้านปูนที่สร้างเสร็จ พ่อแม่ที่ยิ้มต้อนรับ และน้องชายที่โตเป็นผู้ใหญ่และขอบคุณเธอ แต่ทันทีที่รถหยุด ภาพตรงหน้าก็ทำให้หัวใจของเธอแตกสลาย บ้านปูนยังคงเป็นโครงสร้างที่ไม่เสร็จสมบูรณ์ รถกระบะที่เคยเห็นในภาพ จอดนิ่งมีฝุ่นหนาเกาะ เพราะไม่มีเงินผ่อนต่อ น้องชายคนโตนั่งซึม เพราะหนี้สินจากโทรศัพท์และรถมอเตอร์ไซค์ ก้อย เงินที่ส่งมามันไม่พอจริงๆนะ ก้อยยืนนิ่ง ไร้คำพูด น้ำตาไหลไม่หยุด ความฝันทั้งหมดที่เธอแบกไว้ พังทลายลงตรงหน้า เงินหลายล้านบาทที่เธอแลกมาด้วยชีวิต สุดท้ายก็เหลือเพียงซากหนี้สินที่ไม่มีวันหมด บางครั้งลูกอาจส่งเงินเป็นล้าน แต่ถ้าคนที่รับไม่รู้จักคำว่าพอ ทุกหยาดเหงื่อก็อาจกลายเป็นเพียงหนี้สินที่ไม่มีวันสิ้นสุด